เดี๋ยว
เดี๋ยวจะยื่นขนออกมาพี่ชาติเอาปากรูดนะ โอ้โห กี่คนเนี่ย
เฮ้ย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 
สวัสดีครับ ถ้าคุณอยากหาเงินออนไลน์จากการเทรดนะครับ ผมแนะนำแอปนี้นะครับ IQ Option ครับ เริ่มง่ายมากนะครับ แค่ฝากเงินเข้าไปในบัญชีเงินจริง คลิกตรงนี้ แล้วก็เลือกธนาคารที่คุณใช้นะครับ ฝากขั้นต่ำแค่ 10 ดอลลาร์เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็อย่าลืมดูกิจกรรมมากมายประจำเดือนนี้นะครับป่ะ เดี๋ยวผมจะเทรดให้ดูเลยว่ามันเล่นยังไงนะครับ นี่ก็คือหน้าต่างของแอปนะครับ มันก็จะมีให้เลือกเทรดมากมาย ออปชันดิจิตอล Forex หุ้น สินค้าหรือว่าคริปโตนะครับ วันนี้เราจะเทรดเป็นออปชันดิจิตอลเนาะ วิธีเล่นง่ายๆ ก็เลือกแค่ คาดเดาว่ามันจะขึ้นหรือลงเท่านั้นเอง ผมก็ขอคาดเดาว่ามันจะลงนะครับ ผมก็กดไปเลย ไปไงครับ เรียบร้อย โอ้กำไรอย่างดีเลย กำไรมา 190.22 ดอลลาร์นะครับ ถ้าอยากทำกำไรแบบนี้นะครับ กดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ IQ Option ครับ แล้วก็อย่าลืมศึกษาก่อนเล่นนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงครับ วันนี้ชุมชนอะไรเนี่ย
ชุมชนแออัด
โลกี
อันนี้มารับบริจาคของ
เหมือนชุมชนอะไรเงี้ย
อันนี้เหมือนน้ำท่วมเนี่ย
ไม่น้ำท่วมไฟไหม้แล้ววะ
กราบสวัสดีพี่บอดี้กับ Ozrealman ทุกคนค่ะคุณจำคลิปอันนี้ได้หรือเปล่าคลิปที่ล้วงแล้วทายว่าคู่ไหนคือคู่ของคุณ
สวัสดีครับ หมดไหม
เออ
วันนี้เรามาภาค2แต่เดี๋ยวเราจะมาดูว่าคุณรู้จักเมียของคุณจริงหรือเปล่าว่า
โอ้หุ่นขนาดนี้
ใครเป็นแฟนของคุณไม่ว่าจะเป็นการดูเงา
โอ้โห
ดูเงาโอเคดูเงา
ไม่ว่าจะเป็นการดมเกงใน
โอ้ย
ไม่ว่าจะ
โอ้ยไอ้เหี้ยโดนเกงในมันหมดเป็นหรือยังวะ
ด่านแรกเงาอันไหนคือเงาแม่ โอเคปะจะมีเงาเดินผ่านตรงนี้
ได้ พ่อบอกว่า3 กิโล
อ่ะเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
ไม่งั้นนะไม่มีมึงสองคนมาหรอก
โอ้ เดี๋ยวก็รู้เนี่ย
ตั้งแต่มึงเห็นมามีหุ่นใครเหมือนคนอื่นมั้ง
เออน่าดิ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
ไม่เหมือนใครเลย
อาจจะเสริมมาได้ข้างหลังอ่ะ ของเล่นเยอะ
พร้อมดูเงาแรกหรือยัง
พร้อมพร้อม
พร้อมแล้วนะ พร้อมแล้วนะ
อ้าวอ้าว ไป
เดาตูกันเหรอวะ
พร้อมเปล่า
พร้อมก้อนอะไรวะเนี่ย
ไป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 
เอาโอเคเงาที่3
หนังตะลุงไอ้เหี้ย
โอเคนะ พร้อมหรือเปล่า พร้อมนะเริ่ม
ไป
โอเค
น่าจะเงาสองเงาแรกคือไอ้ยิ้ม
นี่
เงาสามคือไอ้ชาติ
นี่
ถ้าเงาสี่ก็คือไอ้เบียร์ชาติ
เดี๋ยวเวลาเฉลยนะเดี๋ยวเจ้าคนเจ้าของเงาที่พ่อทายไปยืนข้างหลังแล้ว
โอเคนะ
เงาสอง
เปิดนี่นะ
เงาสองนะ
ไป
มาใกล้ๆเลยอย่าเปิดนะ เอาเงาพร้อมไหม
เงาพร้อม
3 2 1
อ้าวคนนี้เหรอ
พ่อบอกว่า3 กิโล
อ่ะเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
กัดหมา
เดี๋ยวเราจะให้เต้นให้ดูนะยิ้มนะเผื่อจำลีลาเมียได้
จะดูเลยว่าใครจะทายถูก
ต่อไปเต้น
นะ
เอาเลย
อ้าว
เขย่าสุดฤทธิ์โลก
ได้อยู่แล้ว
ไปขึ้นไป
มา
3 2ไป
โอ้โหไอ้เหี้ยใครวะเนี่ย
นัดไปเริ่มตัวนี้
ไปค่ะ
ไอ้เหี้ยดูยากเกินนะดูยากนะ
อ้าวคนที่สอง
เงาที่สองพร้อมไหม
มา
3 2ไป ไป
จังไรขนาดนี้ จังไรขนาดนี้
ดูไม่ออกกันนะ
ดูไม่ออกเลยอ่ะไอ้เหี้ยเดาอย่างเดียวเท่านั้นอ่ะ
คนที่สามคนที่สามมา
มึงจะรีบไปตายที่ไหนเนี่ยไม่ให้กูวิเคราะห์เลยไอ้เหี้ย
พร้อมเปล่า
มึ
เวลาน้อย
งซื้อรายการไว้น้อยเหรอเวลา
3 2ไป
ไป
ดูท่าดูท่า
โอ้จำดากได้แล้ว
คนที่สี่ 3 2ไป
โอ้ยมองไม่เห็นเลย โอ้ยเหี้ยเต็มจอ ไม่เห็นเหี้ยเลยมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย มึงบ้าหรือเปล่า มึงปิดตากูก็ได้เนี่ย ไอ้เหี้ยไม่เห็น
พอ
เหมือนไม่ได้ดูอะไรเลย
เหมือนไม่ได้ดูอะไรเลยอ่ะ
อ่ะ
ไม่ได้ดูไม่พอกูจำไม่ได้เลยตั้งแต่คนแรกอะไร
ใครคือแฟนของคุณ
ไอ้เหี้ยมีอยู่แค่มุมแค่เนี้ยที่เป็นเงาอ่ะที่เหลือเต็มอยู่เงี้ย
ใครจะไปดูอะไร
ไม่มองยังไงวะ ไอ้บ้า
แม่โคตรเลยอ่ะ
เดี๋ยว
จำไม่ได้เห็นหรอเนี่ยเห็นกางเกงสั้นๆตรงเนี้ยแต่กูจำไม่ได้ว่าเบอร์2หรือเบอร์3เนี่ย
หลอน
ย้อนกล้องได้ไหม
กูทำเงี้ย
น่าจะใช่น่าใช่
คนนี้ใช่ไหม
จำเมียได้เพราะกูเสยอย่างนี้ตลอดเสยอย่างนี้ตลอด
อยากจะดูติ่ง
เอาที่ทำท่าอย่างนี้ใช่ไหม โอเคไป
เบอร์อะไรเบอร์อะไร
เอาเบอร์ที่ทำท่าอย่างนี้
ที่ทำอย่างเงี้ย
เบอร์สามเบอร์สาม
เบอร์สามเบอร์สาม
หนึ่ง
แม่อะไรนี่อ้าว
1 2 3
โอ้ เฮ้ยถูกต้อง
อยากจะดูติ่ง
จำเงาได้อ่ะ
เก่งว่ะ
จำงี้ได้เนี่ย โอ้ยเวลามันอยากมันชอบมาทำอย่างนี้ได้
เงาปริศนาเงาแรกเขาเรียกว่าให้ดูลีลาบนเตียง พร้อมนะ3 2ไป
อันนี้ค่อยชัดหน่อยสัตว์
แม่งกูยังกระลับตาทาย
มึงดูมือนี่น่ะมีแว่นด้วย
แม่งรู้ดิ
มีหนวดด้วย
ไม่เอาไม่เอา
ไป
อ่ะพร้อมเปล่า3 2ไป
อย่างงี้ค่อยชัดหน่อย
ดูความร่อนใช่เมียของคุณหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยกูรู้เลย ใคร
ตัวอะไรวะ
กูรู้เลยใครนะ
อันนี้มารายการสัตว์โลกเหรอเนี่ยมีหนอนด้วย
คนที่สองเมียคนที่สองของคุณไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย
อะไรวะ
พร้อมนะคะ3 2ไป
ไหนวะเฮ้ยมันเต็มจอเกิน
มันเต็มจังวะ
อันนี้มันเต็มมันมองไม่เห็น โอเคพอแล้ว
คนสุดท้ายพร้อมนะไป
คนหรือตะขาบเนี่ย
ตัวอะไรเนี่ย โอ้
แฟนของคุณคือคนไหน
คนที่สี่
ตะขาบเหรอ มันตะปุ่มตะป่ำ
จำกางเกงได้อะดิ1 2 3 3
ได้อ๋อ
จำ
เก่ง
ได้
พร้อม
1 2 3
อดใจไม่ไหว เมื่อได้พบหน้า
โอเค
สัมผัสด้วยมีสัมผัสด้วยเหรอ
มีคนถอดกางเกงนี่หว่า
คนที่สอง
คนที่สองนะ
ข้างหลังนี่ยังกระโดดกี่
เอายัง
1 2 3ไป
เฮ้ยอย่าสัมผัสดิอย่าสัมผัสดิ
คนที่สามคนที่สามพร้อมนะ1 2 3
ท่านี้ใหม่กันท่านี้ใหม่กัน
โอ้โหตบตูด เอายัง
พร้อม
เลือกมา1 ถึง 4
เอา3แล้วกัน
เหนื่อย
เรายาก
1 2 3
Surprise motherfucker
โอ้ ฟาดอะแล้วก็ไม่ใส่คนใกล้
คนที่ได้คะแนนรอบนี้มีแค่ยิ้มกับพิชาตินะ
จำเมียได้
เกมต่อไป ยกทรงเกงใน
ของใคร
ถอดสดๆไม่รู้
ตรงไหน
แล้วทำยังไงอ่ะ
อ๋อล้วงด้านหลังเขาเฟี้ยงออกมา
เดี๋ยวเขาเฟี้ยงออกมา
อ๋อ
แล้วข้างหน้ามีหน้าที่โดมคนเดียว
จมูกกูไม่ค่อยดีนะ
พ่อคิดว่าไงข้างหลังมันถุงกันไปถุงกันมาพ่อว่าจะโดนอะไร
กูว่าจะถอนตัวแล้วเหรอวะ
ของใครของใครดูกันเองนะครับ
3 2ไป
พอประมาณพอนะ
ใช่ไหมเนี่ย
อย่าให้ถึงกับสลบนะ โอ้โห
ที่สองมีคนถอดให้คนหน่อยไหม
โอ้ หัวโดนหัว
เอาละครับเดินหัวไปแล้วหนึ่งคนนะครับ
คนสุดท้าย
คนสุดท้ายครับคนสุดท้ายมา
คนสุดท้ายนะคะ
ตั้งใจดูให้ดีนะครับ
4 3
2ไป
นี่ก็รีบถอดจังเลย
โอ้โหโอ้โหยิ้มมึงเบาๆเลย
โอ้โห
อันไหนคือของเมียคุณ
โอ้โหเห็นตาครับ
ว่าไงเสีย
ว่าจะอันนี้แหละว่าผ้าปิดปากนี่แหละว่า อันสามนี่แหละว่า
มันเหมาะกับแม่ตรงไหนเนี่ย
อันไหนของเมียคุณ
อันสามนี่แหละ
ถ้ามั่นใจถ้ามั่นใจครอบหัวเลยถ้ามั่นใจต้องครอบหัว
ครอบหัวเลย
ถ้ามั่นใจของเมียตัวเองเนี่ยไม่ต้องไปถือ ครอบหัวได้ ครอบเลยครอบเลยทำไม
ไม่ได้ ถ่ายรูปคู่ไว้
แต่
โอเคพ่อถ่ายอันนี้นะ
พ่อถ่ายว่าอันนี้นะครับ
ผู้ชายคนต่อไปมา
ยกทรงเหรออ้าวแจกเอาดีๆเอาดีๆ
หนึ่ง สอง สาม
ฮึบโอ้โหเฮียอะไรเนี่ย
นั่นอะไรนั่นอะไรนะนั่นอะไร
อะไรอ่ะ
มัน
อะไรอ่ะ
มันไม่ชัดเลย
อะไร เดี๋ยว
โยนไปโยนไป
มันคือเฮียอะไรวะ
คนต่อไป
ไม่มีกลิ่นเฮียเลย
พร้อมไหม หนึ่ง สอง สาม
เฮียอะไรนะ
โห
สัตว์
ใหญ่ใหญ่
อะไรวะนะ
โอ้โห
โอ้ยหัวนมมันยาวนะ
อะไรไปโมดโยนไป
โอ้โห
คนที่สามคนที่สาม
โอ้โห
เฮียอะไรวะเนี่ย
ไป
โอ้ยใช่เหรอวะเนี่ย
โยน
แมว
อ้าวไปอุ้ย
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า
กูเครียดจริง
ๆคนไหนอันไหน
ผมตอบด้วยความมั่นใจเลยว่าความจังไรของเมียผมก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกเมียผมต้องใช้
เมื่อกี้มันชุดเดียวกับไอ้ชุดกางเกงในนะ
ใช่
อันไหนคือของเมียคุณ
อันนี้แหละ
ใส่ทุกอันเลยใส่ทุกอันเลย
อันนี้แหละเมียผม
โรคจิตที่หาย
เมียผมต้องอันนี้อย่างแน่นอนผมมั่นใจ ผมมั่นใจแล้วเดี๋ยวนะมันตบกูแสดงว่าใช่
อันนี้คือของเมียคุณ
ชัวร์
ถ่ายรูป
ซื้อมากี่บาทเนี่ย
เฮ้ยเคอรี่มายิ้มมึงจะใส่อย่างนี้อ่ะมึงไม่ส่งของไหม
พี่เจี๊ยบเป็นคนเดียวที่ไม่ได้เอาเกงในหรือยก
เป็นหมอยเป็นหมอย
ดังนั้นเราจะ
ถอนหมอย
ขน
ถอนหมอยให้ดม
ขนนะขนนะ
คนนี้อะไร
แล้วต้องอบนะ
ต้องรูด
ต้องรูด
พ่อมา
ผมส่งขนเข้าประกวดด้วยได้ป่ะ
ได้ครับ
อ่ะผมฝากไว้เส้นหนึ่งมึงฝากเข้าประกวดด้วย
ฝาก
เข้าประกวดด้วยนะ
โอ้ย หาย
ไป
พี่ชาติต้องอมและรูดนะ
กูยอมแพ้เลยเกมเนี้ยกูยอมแพ้เลยเกมเนี้ย เกมนี้กูไม่เล่นได้ป่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ถ่ายให้เดี๋ยว
เดี๋ยวจะยื่นขนออกมาพี่ชาติเอาปากรูดนะ โอเค
ทำไมกูทุเรศมากเลย ฮะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ทำไมหน้าต้องเสีย
พี่ชาติมีหน้าที่แค่ยื่นจมูกเข้าไปเฉยๆ
โอ้ยเหี้ยจริง
แค่นี้
มันพีคตรงนี้
ไอ้เหี้ย
เอายังเอามือเข้ามาแล้วไปวิจัยเอา
ไอ้เหี้ย
อมและรูดอมและรูด
ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ขวัญคนแรก
ของใคร
เมียคุณหรือเปล่า ไปวิจัยไป
ไหนมาดูหน่อยดูหน่อย ไหนอ่ะ
เนี่ยมาเหี้ยอะไรทั้งแปลงเนี่ย
เส้นเล็กเชียวเป็นไงวิเคราะห์แล้วเป็นไงเส้นเล็กขนาดไหน
โอ้โหไอ้สัตว์
ดมไหม
นะ
ดมไหม
ดมจำเหี้ยเลย
เราจะรู้ได้ไง
เดี๋ยวเข้าคอ
เราจะรู้ได้ไง
วางไว้ก่อน ไอ้เหี้ยนี่ขนเหี้ยนๆมีอยู่ตัวเดียวชอบโกนหมอย
อ่ะคนที่สอง
เหี้ยจริง
เอาละ
ไอ้เหี้ยนี่เข้ามาใกล้ฉันด้วย
เดี๋ยวไม่พอ
ไหน โอ้ เยอะเจียว
เหี้ย นี่เหี้ยอะไรครับเนี่ยกูไปล้างมือก่อนได้ไหม
คุณต้องวินิจฉัยคุณต้องวิเคราะห์
อะไร
เออ
อะไรเนี่ย
เออ
น้ำมาเหี้ยอะไรเส้นเดียว
ขึ้นมา
เดี๋ยวดูหน่อยโอ้ยาวเชียวฝากเข้าประกวดด้วย ฝากเข้าประกวดด้วยนะ
ไอ้สัตว์ไม่รู้มันใครไอ้เหี้ย
1 2 3โอเค
ไอ้กองสองเนี่ยมันหายไปแทบหมดเลย มันหายไปครึ่ง
มันของกี่คนวะเนี่ย
แสบขนเลยอ่ะ
อันไหนของเมียคุณหรือว่าไม่มีเลยในสามคน
โอ้โห
มีไม่มีเลยเหรอ
เอ้าไม่รู้
นี่ครับหลักฐานนะครับ
ถ้ามันกล้าสัมผัสแสดงว่าถ้าเป็นคนใกล้ตัวมันอันนี้อาจจะเป็นของมันอันนี้อาจจะเป็นของน้องโบ
มันก็จับหมดทุกอันอ่ะ
เออมันกล้าหมดแล้ว
อะไรต้องบอกด้วยว่าขนอะไรด้วย
มันชอบมีขนรักแร้มาอะไรเนี้ยมีผม
ไปดมได้
แล้วคำตอบสุดท้ายแล้ว5 วิ 5
ถ้าเกิดให้ตอบใน5 วิเอาหน้ากดเลยอ่ะ5 4 3 2ตอบไปเชียว
อันสามคือ
เส้นเท่านี้
ความน่าจะเป็น
คุณมั่นใจว่านี่คือของเมียคุณ
ความน่าจะเป็น
คุณต้องกล้าสุด
เออ
ไม่เอาไปเข้าไปติดหลอดลมตาย
เอ้าคุณ
ไม่เรามั่นใจแล้วไง
คุณมั่นใจใช่ไหม
ยิ้มดมเลย
ไม่มั่นใจไม่รู้กัน
มั่นใจ
คุณแต่คุณต้องกินเน่าคุณเลือกตามผมก็ไม่รู้ว่าคุณกินเน่า
แข่งแม่งด้วย
แน่แน่จ้า
แล้วข้อไหน
สามไง
คุณอยู่กับเมียคุณคุณไม่รู้ว่าคุณจำไม่ได้หรอ
โอเค อันนี้ขนหมอยโอมันฝากมา
บอกแล้วให้รูดให้รูด
เบอร์2ของยิ้ม
ไม่ต้องสืบเลย
ขนดากอะยิ้ม
เยอะขนาดนี้เลย
ไปล้างมือ เฮ้ย
เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่เหลือให้พี่แล้วมั้ง
เบอร์หนึ่งของใครวะ เบอร์หนึ่งผมเอง
ผมสั้นจัง
เออ
พี่
จำเมียไม่ได้
โอมา
กลัวมึงถ่ายขนแต่แรกกับมันกว่า
เอาขนเนาะ
เออหยุดรูดให้หมดทุกขนน่ะ
อันนี้จะให้โอเอามือล้วงเข้ามาแล้วจับขนที่ติดอยู่เลยอันตรงนี้
รูกลางเหรอ
เออล้วงเข้ามาแค่มือเอาเข้ามา
หันหน้าไปนู้น
โอเคโอเคโอเค อุ้ยเย็นแม่ เฮ้ย กูรู้แล้วใครเนี่ย
ใครอ่ะ
โกนอย่างเงี้ยมีคนเดียวอ่ะ เดี๋ยวนี่เบอร์2เหรอ โห
เบอร์สอง
เฮ้ยเหมือนข้างหลังมันพันกันวะ
กูถามคำเดียว อันนี้เล็บกูเหลืองอย่าง เล็บกูเหลืองเอาเนี่ย เหมือนสะกิดอะไรไม่รู้ สัตว์
เบอร์3
เฮ้ย
เบอร์3
ต้องดมด้วยนะ
เบอร์3
เดินคุยเดินคุยคุยนิ่มคุยนิ่มนิ่ม คุยไม่โยนขนแล้วแต่คุยนิ่มนิ่ม
เบอร์สี่
มือถู
เริ่มกลัว เริ่มกลัว
มึงแรงเกลียดอ่ะ
เบอร์สี่เบอร์สี่
เออ
เบอร์สี่แล้วเบอร์สี่แล้ว
หมดยัง
อ่ะเบอร์ห้า
โอ้โห กี่คนเนี่ย เฮ้ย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 อะไรวะเฮ้ยอะไรวะ
ใคร
อ่ะเบอร์หก
โอ้
พอเลยไอ้เหี้ย มันจะตายอยู่แล้วเนี่ย
อันนี้เล็บกูเหลืองอย่าง
ข้างหน้าเวอร์แล้วอ่ะข้างหน้าเวอร์แล้ว
เสร็จงานนี่มึงตัดมือดิมึงตัดมือทิ้งไม่ได้เลย
เบอร์สุดท้ายเบอร์หก
มีอีกเหรอ
เบอร์หก
มีอีกเหรอ
ไหนตรงไหน
เบอร์หกขอขยำ
กำเลยกำ
โอ้โห
กำ
เฮียอะไรวะเนี่ยเฮียอะไรวะเนี่ย เหี่ยวแล้วเกิน
หน้าวันนี้เริ่มจืดแล้วอ่ะ
ข้างหลังมีเอเลี่ยนเหรอ
โอ้ยรีบไปล้างน้ำยา
แม่นี่หมด
กี่คนอ่ะคิดดูดิ
ดม
โอ้เล็บเหลืองอยู่นะ
เล็บเหลือง
ดมดิ
ไม่ไหวว่ะ
ไม่ไหว
คนไหนคือกู
คนที่เป็นจักรแล้อ่ะ
จักแร้เหรอ
3หรือ4วะ
โอ้โหแม่งมีตั้ง6คน
คำตอบคือผิด เพราะว่าไอ้หกคนที่มึงจับคือไอ้เหี้ยนี่คนเดียว
ล่างกูทั้งล่างเลย
อะไรบ้าง
ไม่ว่าจะเป็นหมอยอันหลังเป็นรูดา อันสามเป็นกระเจียว
นิ่ม
กระเจียวหัวกระดองเลยล่ะ
ๆใช่แล้ว
อันนี้
สี่จักรแล้
อันนี้ห้าอันนี้ห้าเหมือนปลายไข่
อันนี้ห้าไปไข่
อันนี้หก
อันนี้หกมึงขยำไข่
อันทะ
ไปนะไปร้องไห้
เฮ้ยโอ๊ย
สติแตก
โอ้อันสุดท้ายยังคิดว่าโอ้คางพ่อเหี่ยว
เดี๋ยวเข้าไปแล้วเดี๋ยวเกาคางพ่อ
ๆเอาคางกูเปรียบเหรอ
คางนะไม่ใช่ไข่
ใช่ไหมนี่ใช่ไหม
เหมือนหนังไข่อยู่
โอ้ยคางไม่ไข่เนี่ย
เอาคางกูไปเปรียบเทียบกับไข่มันเหี่ยวๆจับคนแต่แรกก็เสร็จแล้วเหี้ยตลกไป
มันต้องพีคดิ
ไอ้ว่าอันนี้คือ
เสื้อใน
ของพี่โบฮะ
ของโบ
ใช่
ของกูเอง
อ้าวจริงอ่ะไอ้เหี้ยเป็นไรแล้ว
เดี๋ยว
ไม่ว่าเป็นเสื้อในของใครไง
ตอนใส่ไง
ไม่ใช่เกี่ยวว่าใครใส่
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวว่าใครใส่
ทายยังไงอ่ะ
ฮะ
แค่กิมมิคเฉย
อ้าวไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
ก็ทายผิดอย่างเงี้ย
อ้าวก็ผิดดิบ้าปะเนี่ย
ๆพ่อก็ผิด
อะไรของมึงเนี่ย อะไรของมึง
ใครจะไปรู้วะ
อะไรของมึง
อ่ะโอเคมาไปยื่นมือมายื่นมือมา
เวรกรรมกูตามมาแล้ว โอ้ยโอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้สัสโอ้ยอยากจะมาไหลไอ้เหี้ยโอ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 ้ยเหี้ยอะไรวะเดี๋ยวสัตว์น่ากลัว
หน้าก็เสียแล้ว
ไอ้เหี้ยน่ากลัวควยแข็งอ่ะ ปล่อยควยแข็งก่อนเหรอ
นี่
ใช่เหรอไม่ใช่
ใช่
ไม่เชื่อไอ้เหี้ยไม่เชื่อ
ใช่
ไม่จริงอ่ะมึงอ่ะกูรู้ว่ามึงออกกล้องไม่ได้มึงเลยกล้วยมาไง
อ่ะโอเคไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ไป ครับสวัสดีครับ